Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
ศึกปะทะในถ้ำโถตอนที่ 2 ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะมาต่อเกม The Battle Cats ครับโหชื่อด่านเคร่ง เหมือนด่านแบบอะไรแตกสักอย่าง อ๋อ โถจริงๆอะมา เป็นด่านที่ต่อจากไอตอนที่1นะเอ้ยโอ้โหแตกมาเป็น XP ครับ กรอบ เฮ้ยมันเป็นชื่อแบบ ชื่อเสียงอะไรสักอย่างอะไรแบบนี้นะ เมื่อกี้อะไรนะคลิงกรอบมา ด่านต่อไปอย่าบอกเป็นตุ้มต้ามอะไรแบบนี้นะปัง เฮ้ยมันบนอยู่บนภูเขาไฟล่ะ แหมปังโคมเคร้งปัง เป็นชื่อเสียงอะนะชื่อของเสียงอะไรแบบนี้ เสียงดังที่เราได้ยินกันนะ อ๋อเสียงการต่อสู้ใช่ไหม แล้วกรอบนี่เสียงอะไรกระดูกหัก โอเค กลิ้งอันนี้กดกิ่งหรือเปล่า สู้กันในถ้ำนะครับมีสล็อตด้วย มีซอมบี้ด้วยเหรอ ไปไปไป รีบเคลียร์ให้จบครับ ผัว แมวที่ผมใช้ก็เซตประมาณนี้นะครับ จริงๆเอาแมว ถ้าตองยองมาจะง่ายกว่านี้ป่ะเนี่ย ตองยองมันโจมตีธาตุธรรมดาได้แบบง่ายกว่า ถ้าเอาบูตึงมาด้วยก็จะดีมากแต่ว่าแค่นี้ก็ชนะแล้วล่ะ เรียบร้อยครับ โถแตกมาเป็น XP เอ้ย ด่านพิเศษชนะ โอ้โห XP สีทอง ได้เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห 250,000เหรอ ยังเยอะ โครม <laughs> ชื่อด่านมันอะไรแตก มีกี่ด่านไม่รู้นะด่านย่อยอ่ะ โอ้โหด่านนี้ ซอมบี้ดำครับ เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวมัน เข้ามาใกล้ป้อมอะ แคสลี่ซาบหัว ต้องอย่าให้มันเข้ามาใกล้กับแคสลี่มาก แคสลี่มันไม่ได้โจมตีใกล้ มันโจมตีค่อนข้างไกลนิดนึง โจมตีห่างตัวเอาง่ายๆ โอเคครับ อ้าวมีแค่นี้เหรอ ด่านโครมด่านสุดท้ายนะ โอ้ชื่อด่านนี่คือแบบ โอเคก่อนจบคลิปก็เดี๋ยวเราไปสุ่ม สักหน่อยครับกับตู้นี้ ดูซิว่าแมว อะไรนะเหรียญตราใช่ไหมจะออกไหมผู้เฒ่าเหรียญตรา ไม่มาเลยล่ะ โอ้โอ อ่ะเดี๋ยวมันต้องออกสักรอบแหละ โอเคก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนไม่ออกเลย <laughs> โอ้